วันนี้มาดูเมนูเด็ดสูตรใหม่นะครับสำหรับใครที่เคยทำเมี่ยงปลาเผาอยู่พี่น้องเคยกินเมี่ยงปลาเผากับเป๊ปซี่บ่บึงกาฬปกติเขาได้ใส่แค่ตะไคร้แม่นบ่พี่น้องสองอันสามอันแล้วก็ใส่เกลือคือปลาเผาเผาเกลือธรรมดา มันบ่แซ่บมันบ่ได้รสชาติเป๊ปซี่บ่บึงกาฬลองเบิ่งแล้วลูกค้าติดใจ ลองมาสิบกว่าตัวแล้วบะถูกใจหลายครับ ครัวแม่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ มันนี่เป็นเมี่ยงปลาเผา นอกจากมีน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็สิมี นี่แหละครับอ่าใบชะพู น้ำแหน่ขาหอมตะไคร้มีพริกน้ำเมี่ยงปลาเผาของเป๊ปซี่เบ้าบึงกาฬ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตัวร้อยเก้าเก้าอยู่ได้กันมาพี่น้องลองเบิ่งเดี๋ยวสิไปออกไปกินมื้อนี้หลายกินแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ปกติแล้วเฮาไป ใส่ตะไคร้มันแม่นบ่มันหอมแค่ตะไคร้เห็นบ่แซ่บครับ นี่สูตรเบ้าบึงกาฬนะพี่น้องเด้อนี่สูตรเบ้าบึงกาฬนี่ ครับ มองนี่ก็บ่ต้องปาดหลายปาดพ่อนิดเดียวนะครับเพราะว่าเวลามันหมุนเดี๋ยวมันสิออกนะครับข่าตะไคร้คือเป็นเมี่ยงปลาเผาทรงเครื่อง ของเบ้าบึงกาฬนะพี่น้องเด้ออยากให้ลองเบิ่งครับหอม เดี๋ยวสิเบ้าบึงกาฬก็สิไปย่างประมาณจักครึ่งชั่วโมงนะครับถึงสี่สิบนาทีพุ่นละแล้วก็มาชิมกันลองเบิ่ง เมี่ยงปลาเผา ทรงเครื่องของเป๊ปซี่เบ้าบึงกาฬตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับตัวนี้ไงแบบนี้ หรือว่าตัวใหญ่สุดกะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเขาขายอยู่สองร้อยห้าสิบ สามร้อยผมขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เมี่ยงปลาเผาของเป๊ปซี่เบ้าบึงกาฬฝากไปลองเบิงเดี๋ยวสิไปอยากให้เห็นกันไปขอบคุณครับ หลังจากที่เฮ้ามักเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ วันนี้สิเผาได้บาดนี้แต่ว่าเสียพี่น้องเบิ่งซะก่อนใส่เกลือนิดนึงการใส่เกลือเป็นแบบไหนมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง การใส่เกลือเป็นแบบไหนมาเบิ่ง การใส่เกลือของ ร้านครัวแม่น้ำใส่แบบใดนะพี่น้องเด้อ ครับมีสองวิธีเฮาได้ใส่ใหม่แล้วหรือบ่ใส่ก็ได้นะครับ ให้ใส่ย้อนเกล็ดขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่แบบนี้เห็นบ่งามๆนะครับ นะครับบ่ต้องไปลูบหลายใส่ย้อนเกล็ดขึ้นมาใส่เกลือครับมันจังสิติดโดนติดโทนเห็นบ่อันนี้คือหนึ่งหน้าครับงามๆเอาหน้าที่สอง นะครับนี่คือเมี่ยงปลาเผาทรงเครื่องของเป๊ปซี่เบาบึงกาฬสูตรใหม่ ลองเบิ่งมาสิบกว่าชุดปะพี่น้องติดใจครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทใครก็เข้าไปใส่ ตะไคร้ธรรมดาได้ซื้อแล้วพี่น้องเนาะมันบ่กี่บาทอันนั้นครับนอกจากน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วเขายังมีสูตรเมี่ยงปลาเผาคือด้านในที่ผมปรุงสำเร็จแล้วเดี๋ยวมื้อหน้าไปเบิ่งคลิปว่าผมมีสูตรแบบใดมีเครื่องปรุงอหย่างแน่มื้อนี้ไปอยากให้ลองไปกินกันก่อน ครับหลังจากที่เฮาปรุงเรียบร้อย ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวหนึ่งอันนี้สองตัวนี้ใส่เรียบร้อยแล้วเด้ อ่าสองตัวใส่เรียบร้อยแล้ว สูตรเดียวกันก็มักไก่คล้ายๆกันแหละครับมีผงชูรสมีอ่าน้ำปลามีซีอิ๊วขาวมีหอยนางรมซอสหอยนางรมอันนี้มักเรียบร้อยแล้วครับอยู่ด้านในเห็นบ่ อันนี้มักเรียบร้อยได้ครับนี่ มักเรียบร้อยแล้วนี่ นี่สองตัวนี้มักเรียบร้อยแล้ว
ว้าว
พี่น้องเพิ่นจองเข้ามาเลยครับชุดละร้อยห้าสิบบาทอันนี้ก็เฮ็ดให้
ว้าวนี่ตัวใหญ่สุดเลยมั้ง
อ่าหมู่ให้พวกได้ชิมกันลองเบิ่ง ครับใส่เวลาย่างอยู่ประมาณจัก สามสิบนาทีถึงสี่สิบนาทีนะพี่น้องเนาะและสิบโมงนะพี่น้อง ครับ ได้เบิ่งกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเบิ่ง ตอนกินตอนชิมตอนซุกเลยแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสูตรเมี่ยงปลาเผาทรงเครื่อง ของดีเจซีบ่าวบึงกาฬฝากไว้นั่นเด้อครับเด้อ พบกัน คลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะอยากกินแซ่บๆครัวแม่น้ำใจกลางชุมชนบ้านโคกอุดมพรเจริญบึงกาฬ เริ่มต้นตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ ตอนนี้ห้าหมุนอยู่ครับประมาณจากสามสิบนาทีถึงสี่สิบนาทีมาเบิง สูตรเมี่ยงปลาเผาทรงเครื่องของเป๊ปซี่เบ้าบึงกาฬ ลองชิมลองเบิงนะพี่น้องเด้อ เปิดบริการตั้งแต่พลเจ็ดแปดโมงเช้าพลในช่วงกลางวันนี่สิปลาเผาส้มตำนี่ขายดีครับเมื่อละยี่สิบถึงสามสิบชุด ในช่วงแรกก็จะเป็นหมูจุ่มแจ่วฮ้อนแต่ตอนนี้ลองสูตรเมี่ยงปลาเผาของเป๊ปซี่เบ้าบึงกาฬเมืองก่อน ด้านในมีสมุนไพรมากมายเลยพี่น้องบ้าอยากให้ลองชิมกันลองเบิงนอกจากน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงไปเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ อีกแป๊บนึงเบิ่งกัน ตอนนี้น้ำลายไหลแล้วครับอยากขึ้นเป๊ปซี่เบ้าบึงกาฬหรือยังคันอยากกินน้ำแซ่บแบบนี้ครัวแม่น้ำ พอจะเลิศบึงกาฬบ้านโคกอุดมนะพี่น้องเด้อ เมี่ยงปลาเผาทรงเครื่องเบาบึงกาฬเอาเรียนเชิญนะพี่น้องเด้อ ครัวแม่น้ำอยู่ใจกลางชุมชนบ้านโคกอุดมนะครับเมี่ยงปลาเผา ของ ดี เจ เอฟ ซี เบาบึงกาฬเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมปรับปรุงสูตรไหมครับนอกจากใส่ตะไคร้ธรรมดาแบบเผาเกลือทั่วไป ผมใส่แบบเป็นเมี่ยงปลาเผา ปรุงสำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อมาเบิ่ง นะครับเมี่ยงปลาเผามากินด้วยกันวันนี้มีอะไรเนี่ยตำกุ้งป่ะ ตำกุ้งปลาหมึกจานนี้ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับเป็นเมี่ยงปลาเผา เสร็จแล้วครับพี่น้องมา เมี่ยงปลาเผาสูตรใหม่ผมก็เลยตั้งชื่อว่า เมี่ยงปลาเผาทรงเครื่องเบ้าบึงกาฬ ผมปรับปรุงสูตรจากมักเกลือใส่ตะไคร้ธรรมดาไปเบิ่งข้างในครับที่ผมปรุงสำเร็จแล้วใส่ผักอีเลิศ นะครับแซ่บรับรองว่าสุดยอดครับมีข่า มีตะไคร้หอมแดง และก็ส่วนผักอีกมากมายอยู่ด้านในครับ จริงๆอ่ะ อยู่ร้านเนี่ยก็จะเป็นน้ำจิ้มรสเด็ด เอาแบบนี้ได้พี่น้องเด้อเห็นบ่น้ำจิ้มนี่จริงๆมีสองอย่างนะครับต่อไปสิเหลืออยู่อย่างเดียวคือเป็นรสนัว ตัวนี้ใส่ถั่วดินเป็นถั่วตัดนะครับ สีเผ็ดสีหวานเปรี้ยวหวานประมาณนั้นอันนี้คือสูตรเด็ดของทางร้าน เมี่ยงปลาเผาชุดนี้บอกราคาก่อน ผมเริ่มต้นชุดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ร้อยเจ็ดเก้า ร้อยเก้าเก้าก็มีโอ้หลายอย่างหลายอย่างพี่น้องกลับมา เดี๋ยวเสียเบิ้งเมี่ยงปลาเผามือนี่ ครับ พี่น้องหลายคนสร้างไปกินที่ซิปก็ชุดติดใจให้เป๊ปซี่บอกการเฮ็ดแบบนี้เพิ่นว่าเอาซ่องเข้ามาอ่าผมตัดละครับมาเบิ่ง มาเบิ่งด้านในมัน นะครับอันนี้คือปลาสดนะครับย่างในประมาณจากหนึ่งชั่วโมง อ่าประมาณนี้แหละครับประมาณนี้เบิ่ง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 เนื้อปลาเบิ่งเนื้อปลาครับเห็นปะ อันนี้คือเนื้อปลาสดๆนะครับเนื้อปลาสดๆนะครับอันนี้คือเนื้อปลาสดๆเลยครับเมี่ยงปลาเผา อ่าพี่น้องเบิ่ง ผมตัดไปแล้วครับแล้วสิพี่น้องเบิ่งข้างในมัน ซึ่งมันสิแตกต่างกับปลาเผาเกลือธรรมดาทั่วไปตามร้านค้าทั่วๆไปนะครับพี่น้องเปิดออกมาแบบนี้สะก้อนกินปลาเผา นะครับผมได้เปิดไปให้เรียบร้อยแล้วล่ะ ไฮไลท์คือตัวนี้ ครับบางคนก็มา เอฟ ซี บำการใส่ขอน้ำไม่เด้อเพิ่นว่า บางคนมักขมๆเป็นบ่ นี่สูตรนี่ครับ พี่น้องกินเด้อซิมเบิ่งนี่เบิ่งก่อนเห็นบ่นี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 ่คือคือไฮไลท์ตรงนี้ไม่ล่าสุด เฮ็ดไปสิบกว่าชุดแล้วพี่น้องว่ามากหลายครับ ครับนี่ให้ชิมแบบนี้เบิ่งซะก่อน มากินเมี่ยงปลาเผาแบบซีบ่เบิ่งการให้ชิมเบิ่งซะก่อนนี่แต่คำเบิ่งซะก่อน อย่าเพิ่งไปจิ้มน้ำจิ้ม บะ สุดยอด ออกขมๆนิดๆนะครับพี่น้องเนาะ นี่สุดยอดสุดยอด ครับพี่น้อง นี่คือเมี่ยงปลาเผาด้านในสิมีสมุนไพรมากมายนะครับผมยัดให้เต็มที่เลย ชุดนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท บาทนี้กินบาทนี้ที่กินเมี่ยงปลาเผาครับกินแบบนี้นิดนึง เออเอาไปหมูเขาน้ำเนี่ยล่ะจะกินหมด นะครับนิดนึงนะครับเอาไปนิดนึง น้ำจิ้มรสเด็ดทั้งร้าน เบาบุงการ นิดเดียวนิดเดียวครับ อยากกินแล้วเป็นบ่ ร้อยห้าสิบเก้าบาท โตบักไง กินประมาณจักจักสามคน ขันน้ำซีบ่บังการคนเดียว บ่อิ่ม <laughs> เพราะเขากินหลายแต่ว่าที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อ ผมเป็นคนที่มักผัก ผักต้องสดปลาก็ต้องสดทั้งร้านผมเลี้ยงปลาไว้เลยครับ จะได้สี่สิบห้าสิบโล อันนี้ผักหอมเปรย์ นี่คือผักสดๆบ้านเฮานะครับ มี อันนี้คือโหระพา นอกจากด้านในกับซิมีแล้วก็สิใส่มาอีกโหระพา ขาดอะไรคือผักแพรว ผักแพรวผักไทยเอิ้นผักหยังผักแพรว บ่รู้จักคือกันผักแพรว อีสานก็คือผักแพรวขาดบ่ได้ครับเออผักกาด สะระแหน่โอ้ยซุ่มมาเบิ่งไกลๆได้นี่สะระแหน่งามงามมื้อนี้ อย่าเบิ่งเหี่ยวเด้อตากล้องเด้ออยากกินน้ำเด้อพี่น้องเบิ่งอยู่ก็ได้โหระพา เอ้ยสะระแหน่พี่น้อง กินเล่นก็ หอมแซ่บแซ่บแซ่บ นี่ผักอีเลิศบ้านเฮา ห่อห่อผักอีเลิศได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะข้ามสกอนจะข้ามสกอน พอจะข้ามสกอนนี่ กินเมี่ยงปลาเผาร้านแบบซีบ่บังการต้องกินแบบนี้กระเทียมนิดนึงข่าตะไคร้นิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเด้อ สะระแหน่น้ำแบบนี้ ว่าได้กินอยู่เลยเนี่ย สุดยอดสุดยอดเอาเอา ร้อยห้าสิบเก้าบาท ฝากมาดูน้ำครับเจ็ดโมงเช้าฮอดสี่ห้าทุ่มบุละยำขึ้นกับเจ้าฮอน ปลาเผากับสั่งมาได้กันนะพี่น้องเด้อ ร้อยห้าสิบเก้าบาท เมี่ยงปลาเผาทรงเครื่องเบ้าบึงกาฬฝากไว้นำขอบคุณหลายครับ
บันทึกเตือน